สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์ค่ะ ครัวบ้านๆนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกง เขาเรียกว่าแกงลูกตำลึงค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ลูกตำลึงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นกะทินะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆหาผ้าคีริ้วก่อนผ้าคีริ้วไปไหนละ หายไปไหนหมดผ้าคีริ้วอยู่ไหนจ๊ะ นี่กะทิค่ะ วันนี้เราใช้กะทิ500 กรัมนะคะ กะทิบ้านเรานี่จะคั้นเองนะคะ <laughs> อร่อยมากค่ะเป็นกะทิสดนะคะ นี่ค่ะเราก็กะทิใส่ลงไปนะคะ วันนี้ใช้500 กรัมเป็นกะทิสดค่ะ แล้วเราก็จะใส่พริกค่ะนี่ค่ะพริกของเรานะคะ พริกแกงนะคะ ประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ โดยประมาณนะคะ พริกก็ต้องตำเองนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขยี้พริกกับกะทิเนี่ยให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะค่อยๆเติมกะทิลงไปนะคะ ค่อยๆเติมลงไปค่ะ เพื่อให้กะทิแตกมันค่ะนะคะ แตกมันเดี๋ยวเคี่ยวให้แตกมันนิดนะคะ น้ำแกงจะได้สวยค่ะ วันนี้พริกสวยค่ะ นะคะ หอมไหมคะ หอมนะคะพริกลงไปแล้วพริกตำเองกะทิ ก็คั้นเองค่ะ มันก็จะหอมกันค่ะ นะคะ อร่อยมากค่ะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิป เคี่ยวสักนิดก่อนค่ะ เห็นไหมคะพริกเราหอมมาก ต้องแล่นใบนิดๆนะคะ ถึงจะดี <laughs> เรียงกระทะอีกสักนิดนะคะ จะได้เห็นชัดๆ กระทะเราใบใหญ่ค่ะ มันจะได้ไม่หกค่ะ เดี๋ยวนะเริ่มแตกมันแล้วค่ะ ให้เขาแตกมันอีกสักนิดนะคะ แล้วก็น้ำแกงจะสวยมากค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแตกมันแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ <laughs> หอมไปกับเราด้วยนะคะ วันนี้เหมือนฝนจะตกค่ะบ้านเราอะค่ะนะคะ ฟ้าครึ้มๆค่ะ ลูกตำลึงแล้วก็เก็บข้างรั้วเราบ้านเองค่ะเราปลูกเองนะคะตำลึงเราปลูกเองนะคะ เก็บข้างรั้วเรามาค่ะ ปลอดภัยค่ะ สะอาดและปลอดภัย เติมกะทิอีกสักนิดนะคะอีกสักเที่ยวหนึ่งนะคะจะได้แตกมันสวยๆอีกสักเที่ยวเร่งไฟได้นะคะ เร่งไฟได้ค่ะ เคี่ยวให้มันแตกมันหอมไหมคะนี่ค่ะพริกต้องแล่นใบนิดๆค่ะถึงจะดีค่ะ หอมมาก ลองทำดูนะคะเดี๋ยวตาส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ ผักง่ายๆบ้านเราก็ปลูกเองนะคะแต่ตำลึงเนี่ยกว่าจะได้กินลูกมันก็นานหน่อยนะคะ ต้องใช้ความอดทนค่ะ เคี่ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลูกตำลึงนะคะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะลูกตำลึงค่ะนี่ค่ะถ้าลูกใหญ่ๆเราก็จะมาผ่านะคะผ่าเป็นสองซี่อย่างนี้ค่ะแล้วก็เม็ดออกนะคะถ้าลูกเล็กๆเราก็จะทุบเลยค่ะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปขยำกับเกลือค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะสัก 2-3 น้ำ <coughs> ของจริงค่ะ <laughs> คนทำจะจมูกไวมากค่ะ ของจริงนะคะ ของเราหอมจริงค่ะมันถึงจามอะค่ะ <laughs> เอาละค่ะเริ่มพริกเริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้วค่ะ ลูกตำลึงนะสดใหม่ค่ะของเราสดใหม่นะคะ เดี๋ยวให้พริกแห้งอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เคี่ยวให้เขาข้นอีกสักนิดหนึ่งค่ะนี่ค่ะ น้ำแกงจะสวยค่ะพริกก็เลยกะทิก็เริ่มแตกมันแล้วนะคะ จะสวยมาก อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะแต่ตำลึงเนี่ยมันหายากท้องตลาดเราก็จะใส่ตำลึงนี่นะคะลงไปเคล้ากับพริกค่ะ มันจะได้แซ่บๆค่ะ วันนี้ตำลึง300 กรัมนะคะ เนี่ยคั่วอย่างเงี้ยไปค่ะตำลึงของเราจะได้แทรกซึมไปใน พริกก็จะได้แทรกซึมไปในตำลึงนะคะขณะที่เราทำแบบนี้เราก็จะปรุงรสนะคะโดยการใส่น้ำปลานะคะ 3 ช้อนค่ะใส่ลงไปนะคะ น้ำปลาลงไป ผัดให้เขาแซ่บๆค่ะ นะคะ สดมากเลยค่ะตำลึงนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยหอมไหมคะ <laughs> หอมไปกับเราด้วยนะคะนี่ค่ะดูลูกตำลึงของเราก่อน หอมจริงหอมจัง พริกเราก็หอมค่ะ เอาละค่ะประมาณนี้นะคะเราก็จะเติมกะทิลงไปค่ะ ให้ท่วมลูกตำลึงนะคะ เห็นไหมคะ ดีมากเลยอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงอร่อยจัง เติมน้ำสักนิดหนึ่งตอนนี้เราก็จะเติมหางกะทิค่ะ หางกะทิลงไปนะคะ เพื่อทำให้น้ำท่วมลูกตำลึงนี้ค่ะ เอาละค่ะ เอาน้ำขลุกขลิกนะคะไม่ท่วมมากเอาขลุกขลิกพอค่ะ นี่ค่ะพริกสวยนะคะวันนี้แล่นใบนิดๆค่ะพริกนี่ต้องแล่นใบนิดๆนะคะถึงจะดี สวยงามค่ะ วันนี้เราแกงกับกุ้งนะคะ กุ้งสดนะคะ กุ้งสดก็มาจากปากน้ำสมุทรปราการค่ะเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่กุ้ง ตอนนี้เราก็จะชิมค่ะ ชิมสักนิดหนึ่งนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ รสชาติก็คงจะอร่อยนะคะ พริกตำเองกะทิเราก็คั้นเองสดใหม่กุ้งเราก็ซื้อมาสดๆตำลึงเราก็สดๆเก็บจากข้างรั้วบ้านเรานี่นะคะสดทุกอย่างค่ะแล้วจะไม่อร่อยได้ยังไง อร่อยมากเติมกะทิอีกสักนิดนะคะให้น้ำมันท่วมๆอีกหน่อย อร่อยค่ะกำลังดีเลยค่ะ นะคะเดือดแล้วค่ะ เอากุ้งใส่ไปก่อนนะคะน้ำจะได้หวานอีกหน่อยกุ้ง15ตัวนะคะวันนี้นี่ค่ะกุ้งของเราสดใหม่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ15ตัว เอาหางกะทิใส่อีกสักนิดนะคะ เอากุ้งให้จมน้ำก่อน เอาหางกะทิอีกสักนิดหนึ่งค่ะ หางกะทิไปไหนหมดแล้ว มันค่ะวันนี้มันมาก อร่อยค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะหรือจะกินกับขนมจีนก็ได้ค่ะ สุดแต่ชอบค่ะสุดแต่ใจปรารถนาค่ะค่ะเห็นไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องค่ะเครื่องหอมอีกค่ะ พริกค่ะ3 เม็ดค่ะพริกซอยนะคะซอยเป็นชิ้นๆยาวๆนะคะ ใบมะกรูดค่ะ3 ใบเอาให้หอมมาก แล้วก็ใบกะเพรา โหวันนี้โหค่ะ3 ต้นค่ะโหก็มาจากต้นบ้านเรานี่แหละค่ะเราปลูกเองนะคะกระชายค่ะ1 กรัมกระชายซอยนะคะใส่เพื่อให้หอมค่ะ ให้หอมมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวให้เดือดอีกพุ่งหนึ่งนะคะจะเอาขึ้นค่ะ ให้เดือดอีกพุ่งหนึ่ง อร่อยกันใหญ่เลยค่ะวันนี้ เดี๋ยวกินให้อร่อยค่ะ กินให้อร่อยกันเลยนะคะ อร่อยจริงอร่อยจัง อร่อยจริงอร่อยจัง เดือดแล้วนะคะคนสักนิดนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ค่ะโชว์กุ้งด้วยเห็นไหมคะว่าวันนี้กุ้งตัวใหญ่มาก เคี่ยวไปอีกสักนิดนะคะโชว์ก่อนนะคะ เราอยากโชว์กุ้งค่ะ <laughs> กุ้งอ่ะสดจริงเลยค่ะ สดจริงๆเลยนะคะนี่ค่ะเอากุ้งมาโชว์หน่อย ตัวนี้ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่กลางๆ ตัวใหญ่ๆไปไหนหมดแล้วไม่รู้ ลงไปว่ายน้ำที่ไหนหมดแล้วตัวใหญ่ๆอ่ะตามมาแล้วตัวใหญ่มาแล้วนี่ค่ะเห็นไหมคะ กุ้งเราตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่มาโชว์ค่ะ <laughs> นี่ค่ะเต็มๆทัพพีค่ะ <laughs> ยืนโชว์หน่อย อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน อร่อยจริงอร่อยจัง นะคะ ดับไฟค่ะ ดับไฟนะคะตอนนี้เราก็จะตักเสิร์ฟนะคะ ไปกินกันค่ะ อร่อยมากเราเรียกว่าแกงตำลึงค่ะกับกุ้งสดนะคะ เป็นการแกงกะทินะคะ ก็เรียกว่าแกงคั่ว นะคะ บ้านเราก็จะเรียกว่าแกงคั่ว ตำลึงมีประโยชน์มากนะคะ ลองไปศึกษากันดูนะคะเอากุ้งมาโชว์หน่อย ถ่ายรูปมาจะได้สวยๆตัวใหญ่ดีนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ ตำลึงเขียวค่ะ ถ้าอยากกินเปื่อยๆก็เคี่ยวไปอีกสักนิดก็ได้นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับใจปรารถนานะคะ อันนี้ไม่ว่ากัน <laughs> สวัสดีนะคะไปกินด้วยกันค่ะ และพบกันนะคะครั้งต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะใส่สูตรไปใต้คลิปนะคะท่านลองไปลองทำดูบ้างนะคะ อร่อยจริงค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาโชว์ใกล้ๆหน่อยสวัสดีค่ะโชว์ใกล้ๆ